อ่ะ
ไถมาเลยดิ
วิ่งไปทางคุณนายจะได้
กล่าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานตอบใจ
เอาไถมาตำซะก่อน
ผมบอกความที่เรา
ดั้มซิ่งครับ เออเนี่ยครับ
ลุกอยู่บ่
เออออกการวันแรกครับติลม เอารถแถวข้างเกยได้บ่พอ
ฮะ
รถแถวเขามาได้บ่
ยังมาพอมาที่ไหน เอาเดี๋ยวสูงมาฟังสูงมาฟังน็อตน็อตน็อตหาของสูงฟังลูกนี่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจอบมาให้เตรียมมาจอบ
ออกแล้วออกแล้ว
เออ ตายลูกกู เออ ไปไปห้องนี่ มาพี่ถึงมาทำไรไม่เก่งเออคนเอาวันเออ
เอ่อ นี่ครับก็ ผมไม่ได้ถ่ายที่แรกมันยุ่งครับ เดี๋ยว ถ่ายด้านหลังให้ดูอันนี้เอาไม้รองนะครับขุด เป็นไม้รองมันดูดดูดแรงมากครับจนรถไม่ขึ้นเลย จนค้ำเอามือค้ำไม่ขึ้นเลย วันนี้ก็ กำลังช่วยตัวเองครับ วันนี้เอาไม้รองแล้วก็กดขึ้นครับ เดี๋ยว ตัดไปตอนเอาไม้รองเสร็จครับ
ไปรับเครื่องมันด้วยไม่จอบ
แน่หนีไม่ฉลองเป็นแค่เป็นแค่
ลองจะลอง
เจ้ามีตะปูไม่โคตรเลยไม่โคตรเลย
อันนี้มันดีซื้อมันอยู่ไกลฝุ่น
เออนั่นแหละลูกครับ
ปวด
ใช้ขาเจ้า
ไม่อยากขึ้นสภาพรถ รถดับไฟเทศ แต่ว่ารถดับมันก็ขึ้นไงก่อนเลยเหรอ
ไม่โค้มากแต่
ตัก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 เดี๋ยว คนนี้มากกว่านี่สู้เอาอะไรนี่อย่างเงี้ยใช่กันไม่ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวครับขึ้นน้ำครับขึ้นน้ำ
มากดมาข้างพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่อยู่นี่
คนเอาไม้น้ำ
เดี๋ยวสู่ห้องขึ้นก่อนบ่
เอาสิดับรถไปก่อนคนเอาไปก่อน
คนเอาไม้สูบอกินกินนั่นคนเอาไม้ลูกคนเอาไม้
นี่ นี่
เร็วเร็วซ้ำได้
เอามือสอดลงไปเดี๋ยวโยสูมา
นะนี่โซ่ใส่ฟิว มาละโซ่มา
เอาเอาสิ ไม่ตัวนี้ก่อนมันอยู่สูงกว่า
ตัวได้ก็ได้มาเลยคลองได้
ตัวไหนตัวฟังพี่มันเป็นท่อนเดียวกันมานี่
บอสองท่อน
บ่บ่บ่ ลูกห้องสองตอน
หรือว่าตัวนี้อยู่สูงกว่าบ่
นี่
โอ้ตัวนี้สูงกว่านะ
นี่
ฟิวไปเอาโซ่มาไปเอาโซ่มา คุณ
ไม่เอาก่อน
ไอ้สิบ้างปรับรถเนี่ยนะบักจุกอะไร บ่คนเต็มมุมขวางคลองได้นะลูกลุงดึงรถดอก
คงเอาพ่อของ
เวลาม้วนตัดได้ลูกได้ตัดความความนี้นั่น
เฮ้ยปกข้ามึงที่เขาปาก
ถูกไหม
เพียงเอาใบไม่มานำบทเรียน
โอ้ไม่ที่
ลงหูอยู่ด้วยล่ะ ว่าอันเดือยตัวนั้นไม่ไป
เดี๋ยวลูก
ตีนกันเตียนเดี๋ยวมึงมากวนพี่มึงมากวนพี่ก่อน
อย่าเพิ่ง
กวนซอกแพ็กกันก่อนน่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
มันรักใส่วะ
เอาไปดึงไม้จนออกมากันนะด้วยมือให้เก็บมือเนาะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้ไอ้กล้องก่อนให้ไอ้หาวิธีกล้องก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แขนแขนฟังใส่ตบเลยเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวตามมา
แทงขึ้นงูน้ำ
เอาเสียมหน่อยเอาเสียมหน่อยเสียมหน่อยอยู่ใส่
เสียมหน่อยหัวหน้าเสียมหน่อย ที่ใส่บูว่างใส่บู
เอามือสอนเลยมาได้ป่ะ
เดี๋ยวเน้นมันอันนี้ ใกล้แล้ว
ใส่กูจะดึงโปรเดี๋ยวนอน
เนี่ย
อ่ะ
ไปแรงแล้วเนาะ เมื่อคืนรถดำของเรามาต่ออีก
มาตัว
นั่น
โอ้จุกก็ได้มันลูกปู
จกได้ต้องไปจกเอากัน
บ่
แม่น
ล่วงเอา
มุดออกตอตอข้าวต้นข้าว กล้องยิงเนาะ กล้องยัดออก พอพอปิดเลยปันเนี่ย
อ่ะครับ มาอยู่สภาพนี้แล้วเมื่อกี้น้องถ่ายไม่รู้ว่าน้องถ่ายได้อะไรบ้าง ตอนนี้กำลังจะกู้ไม้ครับเอาไม้สองท่อน อ่า อะไรก่อนค้ำตูดเป็นไว้แล้วก็ยกเอาฝั่งนี้ขึ้นครับ และทีนี้ครับจะเอาฝั่งนี้ขึ้นเหมือนกันก็เลยต้องเอาไม้ออกก่อนครับไม้น้อยเอาเอาเลย ไปเลย ออกมาน็อตออกมา
นี่ผมจะปวดแล้วเลยนี่ ลูกปานนี่
ขึ้นแล้วเว้ย กระตุกพอกระตุก
โอ้
เฮ้ย จะแม่นเลย เออมาแล้วมาแล้ว เอ้ ให้ก็สร้างร่างคุณตัวนี้ โอ้โอ้วิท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 เออมาแล้ว เรียบร้อยครับได้ไม้ขึ้นมาแล้วสองท่อนใหญ่ เดี๋ยวตอนนี้กำลังตัดฝั่งนู้นครับเดี๋ยว ตัดเสร็จค้ำเสร็จมาดูตอนบืนขึ้นเลยดีกว่าครับผม เราจะกู้เสร็จภายในวันเดียวหรือไม่นะฮะจมทั้งคันครับมีรูปให้ดู เดี๋ยวอินเสิร์ตรูป